สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ป่ะครับ
โอ้ยินดีเลยครับ ยินดีเลยครับ
3 นาที
3 นาทีครับผมขอบคุณครับท่านอาจารย์วิทยาครับ
ครับ ครับ มีเพื่อนผมว่าเขาทำงานอยู่กรมสรรพากร
ครับ
อยากสอบ TA ดีไหมครับอาจารย์แนะนำหน่อยสิครับ
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับก็ถ้าเกิดท่านเป็นข้าราชการนะครับโดยเฉพาะข้าราชการสรรพากรเนี่ยถ้าท่านอยากจะสอบใบอนุญาต TA Tax Auditor นะครับหรืออีกใบอนุญาตหนึ่งก็ได้ครับ CPA นะครับ Certified Public Accountant ที่สภาวิชาชีพในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ย ความเห็นผมนะแนะนำนะครับไปสอบให้ได้ทั้งสองใบครับ เพราะมันหมายถึงอะไรตอนที่ท่านเป็นข้าราชการอยู่เนี่ยนะครับในระเบียบของข้าราชการเนี่ยห้ามข้าราชการเนี่ยโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เป็นทำหน้าที่ทางสรรพากรเนี่ยมาเซ็นตรวจรับรองไอ้เจ้าตัวงบการเงินตอนที่คุณรับราชการเนี่ยคุณก็สอบอนุญาตให้ได้ครับแล้วคุณก็เก็บไว้ แขวนไว้แล้วก็เชิดชูไว้นะครับมีคุณสมบัติ เก็บชั่วโมงให้ครบถ้วน แล้ว หนึ่ง เมื่อคุณอาจจะตัดสินใจเปลี่ยนอาชีพ แต่ถ้าเกิดคุณยังรักข้าราชการอยู่คุณก็รอตอนคุณเกษียณก็ได้พอตอนคุณเกษียณนะครับโอ้ยแป๊บเดียวเองอายุ60พอคุณเกษียณปุ๊บคุณก็มาเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีแล้วไม่ว่าเป็น TA หรือ CPA ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้คุณควรจะเก็บไว้เป็นขีดความสามารถของตัวคุณเองแล้วคุณก็ได้เอาความรู้ความสามารถตรงนี้มาช่วยเหลือประเทศชาตินะครับเพราะอะไรอ่ะทำไมผู้สอบบัญชีถึงมาเอาวิชาความรู้มาช่วยเหลือประเทศชาติได้อ่ะเพราะผู้สอบบัญชีนะครับช่วยไปตรวจสอบครับรับ คัดกรองงบการเงินและก็รับรองงบการเงินไม่ว่าจะเป็นหจก.หรือเป็นบริษัทจำกัดเพื่อให้นิติบุคคลนั้นๆนะครับ ทำบัญชีให้ถูกต้องเป็นไปตามมาตรฐานทางการบัญชีและเสียภาษีที่ถูกต้องและคุณเองนะครับโดยเฉพาะข้าราชการที่เป็นท่านสรรพากรเนี่ยท่านก็มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วท่านก็เอาความรู้ความสามารถน่ะมาอธิบายบอกกับผู้เสียภาษีผู้ประกอบการต่างๆนะครับให้มีความรู้ก็ได้บุญได้กุศลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านก็เก็บให้ครบถ้าเมื่อท่านอยากจะเปลี่ยนอาชีพหรือท่านรอจนท่านเกษียณนะครับท่านก็สามารถที่ใช้ใบอนุญาตนะครับใน Tax Auditor ผู้สอบบัญชีภาษีกรหรือเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาตแห่งประเทศไทยตรงนี้ท่านสามารถที่เอาตรงนี้มา ปฏิบัติหน้าที่หลังจากนั้นหรือไม่นั้นถ้าเกิดท่านได้แล้วนะครับ ท่านก็ อยากจะเป็น ผู้สอบบัญชีอิสระเลยนะครับท่านต้องเลือกนะเพราะมันมีหลักจรรยาบรรณในเรื่อง conflict of interest ในกรณีที่เป็นข้าราชการเนี่ยเขาก็จะห้ามการเป็นผู้ตรวจสอบไว้ท่านก็ต้องเลือกเอานะครับอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ผมคิดว่าผลตอบแทนจากที่ผมเข้าใจและมีความรู้ว่าถ้าเป็นข้าราชการก็จะมีอัตราเงินเดือนและผลตอบแทนดีแบบหนึ่งแต่ถ้าเกิดท่านมาเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีอิสระผลตอบแทนการประกอบวิชาชีพก็จะดีอีกแบบหนึ่งนะครับ มันดีคนละแบบไม่ใช่ไม่ดีดีคนละแบบเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนะผมว่า ท่านจะต้องเลือกครับว่าใจท่านรักอาชีพแบบไหน ถ้าท่านยังรักเป็นข้าราชการท่านก็สอบให้ได้และอยู่เป็นข้าราชการ แต่ถ้าเกิดท่านดูแล้วท่านชอบมาอิสระนะครับ แล้วก็มาทำในเชิง การส่วนตัวก็แนะนำให้ท่านเป็นผู้สอบบัญชีอิสระสามารถเซ็นงบการเงินครับผมขอบคุณมาก สวัสดีครับ